สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้วันนี้นะคะ เด่นในตารางนะคะเน้นชุด4ตัว นะคะแนวทางเลขเด่นในตารางนะคะของเซียนใบ้นะคะงวดวัน พุธนะคะที่28นะคะงวดนี้เซียนให้เด่น7นะคะรองที่เลข9972นะคะแล้วก็13 195 327นะคะ6ตัวนะคะ6ตัว จับวินนะคะเด่นในตารางนะคะเด่น7 9779ไปกลับด้วยนะคะ1955932 เน้นชุด4ตัวนะคะก็73เด่น7นะคะลองที่เลข9นะคะตัวสี่เหลี่ยมนะคะที่เซียนตีตารางให้นะคะเป็นตัวเด่นสุดๆนะคะเน้นชุด4ตัวนะคะ91 72 91 72นะคะล่าง21 91นะคะวันนี้ก็ขอให้โชคดีค่ะ